สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องค่าธรรมเนียมธนาคาร นะครับ ใครที่มีรายได้กับทาง Facebook นะครับมีรายได้เกินหนึ่งร้อยเหรียญทาง Facebook ก็จะโอนเงินมาที่ธนาคารในไทยนะครับธนาคารในไทยนะครับเขาก็จะแปลงอัตราเงินตราต่างประเทศเป็นเงินบาทไทยตามอัตราเรทณวันนั้นนะครับ นะครับเมื่อเงินนะครับถูกโอนเข้ามาที่บัญชีเรา มันจะมีในส่วนของค่าธรรมเนียม ซึ่งแต่ละธนาคารไม่เหมือนกันนะฮะก่อนที่ผมจะไปพูดถึงเรื่องค่าธรรมเนียมว่าแต่ละธนาคารเนี่ยค่าธรรมเนียมเท่าไหร่นะครับขออธิบายอธิบาย ที่มาที่ไปก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนอ่ะ เมื่อเรามีการได้เครื่องมือการสร้างรายได้มานะครับเพื่อนๆก็จะมีการกรอกข้อมูลหลังบ้านทั้งข้อมูลภาษีข้อมูลชื่อที่อยู่ข้อมูลเลขบัญชีนะครับนะฮะ เลขบัญชีธนาคารนะครับเลขบัญชีธนาคารเพื่อนๆก็สามารถเลือกธนาคารได้ว่าเพื่อนๆสะดวกใช้ธนาคารไหนผมคิดว่ามันไม่น่าจะ fix นะครับแต่ละธนาคารก็จะมีการโอนเงินเข้าบัญชีที่แตกต่างกัน ไม่ใช่วันเดียวกันนะครับ เมื่อมันเป็นคนละธนาคารมันจะมีความแตกต่างในเรื่องของค่าธรรมเนียม นะครับ นะฮะเมื่อเรากรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเรามีทำคลิปสร้างรายได้มีโฆษณาเข้ายอดเหรียญวิ่งเมื่อไปแตะหนึ่งร้อยเหรียญหรือมากกว่าหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ เราก็จะมีรายได้พร้อมที่จะได้รับเงินจากทาง Facebook นะครับนะฮะสมมุตินะสมมุติว่าเรามีรายได้เดือนสิบเอ็ดเดือนพฤศจิกนะครับเดือนพฤศจิกเรามีรายได้นะครับหนึ่งร้อยแตะหนึ่งร้อยเหรียญนะครับเพื่อน ต้นเดือนธันวาทาง Facebook ก็จะทำการประมวลผลยอดเงินเหรียญใครเคยเข้าไปดูที่เมนูธุรกรรมบ้างนะครับเพื่อน มันจะมีมันจะขึ้นจากที่มันเคยขึ้นคำว่าถูกระงับมันจะขึ้นคำว่าประมวลผลและมันก็จะตัดยอดของเดือนพฤศจิกนะครับเพื่อนๆนะฮะแล้วก็ช่วงกลางๆเดือนจะทำการ confirm คำว่า confirm ก็คืออ่าพร้อมที่ว่าชำระแล้วนะครับเพื่อนๆก็คือว่าระบบมีการตรวจสอบว่าคุณเนี่ย มีการทำคลิป คอมเมนต์หรือการใช้คำพูดอะไรก็ตามมันไม่มีการผิดกฎในการสร้างรายได้นะครับกฎในการสร้างรายได้มีอยู่สามข้อนะหนึ่งมาตรฐานชุมชนสองนโยบายการสร้างรายได้ของ partner สามนโยบายการสร้างรายได้จากเนื้อหาก่อนที่ทาง Facebook จะ ทำการประมวลผลเขาจะไปตรวจสอบก่อนว่าเฮ้ยช่องของคุณไม่มีการทำอะไรผิดนะทำถูกไม่ผิดกฎในการสร้างรายได้สามข้อเขาก็จะทำการ confirm ว่าเฮ้ยเนี่ยอันนี้คือยอดเงินที่ทาง Facebook จะจ่ายให้คุณนะช่วงกลางๆเดือนนะครับของเดือนธันวานะครับเพื่อนนะฮะแล้วก็ ประมาณวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเขาก็จะ confirm นะครับแล้วมันก็จะขึ้นสถานะว่าชำระแล้วตามนี้เลยนะเพื่อนนะฮะมันมันก็ขึ้นว่าชำระแล้วนั่นแสดงว่า ทาง Facebook ก็จะทำการโอนเงินนะครับจาก Facebook นี่แหละเพื่อนนะจากบริษัทต่างประเทศบริษัท Facebook โอนมาที่ธนาคารในประเทศไทย มาพักอยู่ที่ประเทศไทยมาพักอยู่ที่ธนาคารของแต่ละคนที่ทำการผูกข้อมูลหลังบ้านนะครับเพื่อนอ่าซึ่งแต่ละธนาคารไม่เหมือนกันนะก็คือว่าแต่ละธนาคารอาจจะคำนวณให้เราเร็วบางธนาคารอาจจะคำนวณให้เราช้าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมัน อ่ามันจะอยู่ในช่วงเจ็ดวันเพื่อนๆอ่านอ่านอันสุดท้ายดูสินะครับ ในช่วงเจ็ดวันในช่วงเจ็ดวันเนี้ยหลังจากวันที่ยี่สิบสองหรือยี่สิบสามเพื่อนๆนะครับถัดจาก วันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามอีกเจ็ดวันนะครับรอเงินเข้าบัญชีนะครับเพื่อนๆถ้าเงินไม่เข้าบัญชีเราก็ไปติดต่อที่ธนาคารได้เลยตามธนาคารที่เราทำการผูกบัญชีนะครับเมื่อเงินมาพักที่ธนาคารธนาคารก็จะทำการแปลงอัตราเงินตราต่างประเทศตามอัตรา rate นะครับณวันนั้นนะครับ นะฮะณวันนั้นแล้วก็ตามรายชั่วโมงด้วยเพื่อนๆนะว่าชั่วโมงนี้อ่ามันคือ rate อัตราเท่าไหร่เราไม่ต้องสนใจเราสนใจว่าเงินจะเข้าบัญชีไหมนะครับเพื่อนอ่ะก็อธิบายให้เพื่อนเข้าใจนะว่ามันขั้นตอนมันเป็นแบบนี้นะครับจากนั้นเงินก็จะถูกโอนมาเข้าบัญชีเรานะครับ ไอ้ช่วงนี้แหละช่วงที่เงินมันโอนเข้ามาที่บัญชีเรามันจะมีในเรื่องของค่าธรรมเนียมนะครับซึ่งแต่ละธนาคารไม่เหมือนกัน นะฮะอันนี้ผมขอยกตัวอย่างมาแค่สามธนาคารนะครับเพราะว่ามีกูรูท่านหนึ่งนะครับเขาให้ข้อมูลสองธนาคารแล้วผมก็จะมาเสริมอีกหนึ่งธนาคารเป็นสามธนาคารนะครับเพื่อนอ่า นะฮะเขาบอกว่าถ้าเป็นธนาคารกรุงเทพส่วนใหญ่หลายๆคนเขาก็น่าจะใช้ธนาคารกรุงเทพกันมั้งเงินน่าจะเข้าเร็วเงินเข้าเร็วนะตามที่เขาแนะนำตามที่หลายๆกูรูเขาบอกนะครับ จะมีค่าธรรมเนียมนะครับประมาณสามร้อยบาท ประมาณนะครับเพื่อนประมาณสามร้อยบาทนะครับแล้วก็ของกสิกรนะครับอยู่ที่เจ็ดร้อยถึงแปดร้อยบาทนะครับส่วนอีกธนาคารหนึ่งก็คือ เอส ซี บี หรือไทยพาณิชย์ธนาคารไทยพาณิชย์ผมใช้ใช้ธนาคารไทยพาณิชย์นะ นะครับ ของผมเนี่ยมีการเปิดบัญชีแบบไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม ไม่มีสมุดบัญชีนะเพื่อนจะทำการติดตั้งแอปผ่านโทรศัพท์แล้วก็จะมีบริการอีกบริการหนึ่งก็คือมีการสรุปรายการเคลื่อนไหวของแต่ละเดือนมาให้ผมนะครับ เนี่ยผมผมก็เข้าไปดูแหละว่ารายการเคลื่อนไหวว่าเฮ้ยมันมีค่าธรรมเนียมไหม ผมเข้าไปดูแล้วมันไม่มีค่าธรรมเนียม ไม่มีมีแต่ยอดเงินเข้าส่วนค่าใช้จ่ายอื่นๆเพื่อนๆผมเข้าไปดูแล้วมันเป็นการจ่ายอื่นที่มีชื่อที่ผมรู้จักมันไม่ใช่ค่าธรรมเนียมผมก็เลยมา confirm กับเพื่อนว่าเฮ้ย เอส ซี บี ไม่มีค่าธรรมเนียมนะ หรืออันนี้หรือนะเดา หรืออาจจะหักค่าธรรมเนียมข้างนอกแล้วโอนเงินเข้าบัญชีมันก็เลยไม่โชว์ในรายการเคลื่อนไหวหรือเปล่า มันก็เป็นไปได้หมดนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมดูในรายการเคลื่อนไหวที่ทางธนาคารสรุปให้แต่ละเดือนมันไม่มีนะครับเพื่อนๆผมก็มั่นใจว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่มันถูกโอนมาจากต่างประเทศนะครับเพื่อน มันน่าจะโชว์ถ้ามีค่าธรรมเนียมมันน่าจะโชว์ในรายการเคลื่อนไหวด้วยนะครับเออก็ ก็นี่แหละก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะมาฝากเพื่อนๆสำหรับใครที่อยากเปลี่ยนธนาคารหรือสำหรับใครที่ ยังไม่ได้กรอกข้อมูล ในส่วนของเลขบัญชีข้อมูลหลังบ้านนะครับก็ใช้ในการตัดสินใจได้นะครับเพื่อนแล้วก็ เอส ซี บี ของผมนะธนาคารอื่นผมไม่รู้ว่าเข้าเร็วหรือไม่เร็วแต่ของผมเงินเข้า วันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายน เร็วไหมล่ะเร็วนะ วันที่ยี่สิบสองหรือยี่สิบสามนี่แหละเขามีการ confirm ยอดโอนเงินมาที่ธนาคารในประเทศไทย วันที่ยี่สิบสี่เงินเข้าบัญชีช่วงเย็นๆสี่โมงประมาณสี่โมงเย็นนะครับเพื่อนนะฮะ ก็ก็นี่แหละเพื่อนนะถามว่าธนาคารอื่นที่ผมไม่ได้พูดมาใช้ได้ไหมใช้ได้เพื่อนใช้ได้ครับผมคิดว่าใช้ได้ไม่น่าจะผิดอะไรนะครับเพราะผมเชื่อว่าธนาคารแต่ละธนาคารคือมันเป็นบริษัทมหาชนมันเป็นบริษัทใหญ่นะนะครับเพื่อนมันเป็นบริษัทใหญ่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะ คือเงินมันเข้าอยู่แล้วแหละแต่อาจจะเข้าเร็วเข้าช้ามันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละแบงก์แต่ละธนาคารนะครับโอเคคลิปนี้ก็มีข้อมูลเพียงแค่นี้นะครับเพื่อนในส่วนของค่าธรรมเนียมโอเคนะครับสวัสดีครับ